Now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Outlast เรามาต่อกันใน part ที่ 5 นะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้หนีด็อกเตอร์เทคเกอร์นะครับ แล้วก็ทำการลงลิฟต์สำเร็จนะฮะ แล้วก็ตอนสุดท้ายครับ เนี่ยอีด็อกเตอร์เทคเกอร์มันตายแล้วเพราะว่ามันพยายามที่จะตามเราลงลิฟต์นะครับ แล้วก็จังหวะนั้นคือ ลิฟต์มันกำลังลงนะฮะ แล้วก็คือแม่งเข้ามาไง แล้วเราก็ผลักมันออกจากลิฟต์นะครับ แล้วก็โดนทับนะฮะจนกลายเป็นโกโก้ครันช์นะครับผม ก็ หมดสิ้นสักทีนะครับ จบกับอีด็อกเตอร์นะครับ โอเค เราจะมาผจญภัยกันใน asylum ที่น่ากลัวแห่งนี้กันอีก แล้วนี่เราต้องลงใช่ไหม ฝนตกด้วยครับ ข้างนอกฝนตกครับ ตรงนี้ล็อก โอเค มีช่องแคบ ไปครับ อุ้ย มีคอมด้วย เอ้ย เหมือนมีคนเพิ่งวางสายครับ ใครวะ ใครเพิ่งวางวะ เหมือนเพิ่งวางเมื่อกี้เลยครับ นี่ก็คอมแบบ จอเป็นไรด้วย อุ้ย อุ้ย เสียงอะไรวะ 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 อุ้ย ตรงนี้ทำไมมันพังเกลื่อนเลยครับ ใครมาทำลายวะ แล้วตรงนี้แบบกว้างมาก
Thank God you survived.
เฮ้ย เอ้า บาทหลวงนี่เอง
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
อะไรวะ มัน
Meet me outside. We're close now.
ขอบคุณพระเจ้าอะไรมันวะ ตาม Father มาตินไป ตามอีบาทหลวงไปครับ เฮ้ย ตรงนี้เข้าได้ป่าวะ ดูแล้วไม่ได้ โอเค ตามไปครับ โห โคตรมืด ไปไหนก่อนวะ โอเค ทางนี้ก่อนครับ ห้องน้ำ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มัน แขนคนขาคนนี่ว่า ใครมาเผาวะ ใครมาเผาไม่รู้ครับ นี่มีอะไรไหม ไม่มีเลย โอเค อยากได้ถ่านไฟฉายอ่ะ มีอยู่3ก้อนครับ โอเค อุ้ย อย่างมืด อย่างมืดเลย โอเค เฮ้ย โอ้โห ซาวมา ซาวมา โอ้โห ล็อกเกอร์เต็มเลยครับ ทำไมล็อกเกอร์มันเยอะจังวะ ทำไมมีให้กูเยอะจังเลย ทำไมไม่ให้เยอะจังเลย ให้กูหนีอะไรวะ ให้เดานะ เหมือนจะให้หนีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า แม่งให้เยอะขนาดนี้ครับ โอเค ทำไมมันรู้สึกขาวๆวะ โอเคอุ้ยเปิดสแลงเชียร์ นี่ไงทำไปฉายขอบคุณครับ อุ้ยข้างในครับเห็นข้างในด้วยครับอุ้ยข้างในไฟไหม้เหรอ อุ้ยไฟไหม้ครับตรงนี้ ก้มได้เหรอ ไปได้ปะอ้าวไม่ได้ครับ แม่งไม่ได้นี่หว่า ต้องไปทางไหนวะ ตรงนี้ไม่มีทางขึ้น อ๋อโอเค โอ้โหไฟเต็มเลยครับโอ้ใครแม่งมาเผาวะ อุ้ยร้อน อุ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us.
Objective turn on the
Turned us into these
system อ๋อดับไฟครับ
things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
เราต้องมา ดับไฟด้วยเหรอ
So let it burn.
ต้องหาพวก
Burn the whole darn thing.
ปั๊มน้ำครับใช่ไหม
Get out.
ที่เอามาดับไฟครับ
You want to live, you get out.
โอเค ไปทางไหนวะ ทางนี้ลอดช่องแคบได้ โหแม่งหลายทางมากครับ อุ้ย ไปทางนี้ก่อนดีกว่าลอดช่องแคบไปดูก่อนเผื่อมีอะไร อันนี้ไม่ได้ โอ้โห ทำไมทางมันไกลจังวะ นี่ปะ อะไรอ่ะอ๋อ เราต้องไปหาวาล์วเหรอ เราต้องหาวาล์วอีก2อันครับ อุ้ย โอ้โหอีคริสไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานกูจำมึงได้ ไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยรู้สึกอ้วนขึ้นหรือเปล่า แสดงว่าเราต้องไปทางนู้นก่อนครับ โอ้ยกูเจออีคริสอีกแล้วครับแม่ง โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อน มาทางนี้กูจะเจออีคริสไหมเนี่ย ตรงนี้มีถ่านไหม ขอสักก้อนหนึ่ง ไม่มีครับ โอ้ย อุ้ยมีคนตายครับ มีศพคนเอ้ยมีแฟ้ม มีแค่แฟ้มครับแต่ไม่ต้องการครับ ตรงนี้ไม่มีอุ้ย โอเคไม่ใช่ ไป เราต้องไปทางเดิมโอเคตรงนี้ไปไม่ได้ ไปครับ วิ่งเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปเจออีคิดนะครับ ทางนี้ ทางนี้ไม่มีโอเคเราต้องไปทางเดิมทางนี้ครับไปเจออีคิดกัน ไม่อยากเจอมึงเลยว่ะ ดีที่มันอ้วนนะครับมันวิ่งช้ากว่าไอตัวอื่นนะครับ แต่กูไม่ชอบที่มัน วิ่งไล่เลยแหละแม่งน่ากลัวจัด น่ากลัวจะจัดเลย อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเราหนีเข้าช่องแคบได้ครับ อุ้ยไหนวะ ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงโซ่ ซ้ายเหรอ ซ้ายปะขวา ไหนวะ มองไม่เห็น โอ้โห โอ้โหโอ้โหแม่ง โอ้โห อย่าอุ้ยแม่งไม่เห็นโอเคกระจกมันบังครับ ทางนี้เข้าได้ครับโอเค ทางนี้แม่งเข้าได้โอเคเข้าไปดูก่อนน่าจะมีอะไรดีๆน่าจะมีวาล์วหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อุ้ยมีล็อกเกอร์ด้วยมีล็อกเกอร์ด้วยครับอะไรวะ นี่มันคอม อ้าวไม่มีเหรอ อุ้ยแม่งชิบหายแล้ว มาเปล่าวะ ไหนวะ อุ้ย แอบก่อนเดี๋ยว อย่า ต้องฟังเสียงดีๆครับ เพราะว่าตัวมันจะมีเสียงโซ่นะ เดี๋ยวแม่งแบบ โอ้โหแม่งมาแล้วว่ะ ไม่เจอหรอกมั้ง ไปเลย กำลังเดินไปบอกว่าวะ อุ๊ยกำลังเดินไปครับ เปิด โอเค อุ้ย ไปแล้ว อุ้ยมันไปซ้ายเปล่าวะไปไหนวะ อุ้ยไปซ้ายครับ ไปซ้ายครับนั่นเฮ้ยเข้าได้ว่ะโอเค ไป รอช่องแคบ ตอนนี้เราจะพยายามแบบว่า ไม่ให้อีคิดมันเห็นนะครับอุ้ย ใครแม่งทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย
Did you bring your ducky?
อะไรอ่ะเพื่อนมึงเหรอโอ้โหแล้วน้ำเลือดด้วยครับ ไปดีกว่า ตรงนี้มีแต่น้ำเลือดอ่ะโอ้โหมีศพ อีกคนหนึ่ง เฮ้ยตรงนี้สะอาด แต่มันก็ยังแบบว่า ไม่สะอาดเท่าอันนั้นอยู่ดีโอเค เจอหนึ่งอันแล้วเยี่ยม เอ้ยอ๋อหรือว่า อีกทางน่าจะเป็นทางที่คิดมันไปเปล่า
No
ไม่รู้ครับอันนี้เราต้องไปครับ นี่เราต้องไปลองครับอะไรที่ไม่รู้เราก็ต้องลองครับ แต่เราไม่อยากลองก็คือลองให้คิดมันวิ่งไล่ครับอันนั้นไม่ชอบครับ อุ้ย ไหนวะ โอ้โหโอ้โหแม่งวิ่งมาด้วยเดี๋ยวเข้าช่องแคบก่อน อย่า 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 โอเค อุ้ยคิดแม่งเดินมาเลยครับแต่มันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะมันอ้วนนะฮะกูรู้กูเคยเจอกับมึงมา part แรกๆอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเดินมาวะ เดินมามันก็เข้าไม่ได้ ไปเลย เยี่ยมนั่นแหละทำถูกแล้ว ไอตัวซ้ายนี่มันจะมาแบบว่าไล่เรารอบหลังปะวะ ไปดิมันจะงงอะไรล่ะ เอ้ย อุ้ย เมื่อไหร่มึงจะไปเนี่ย ไปไม่มีใคร จริงๆมึงควรจะเห็นกูตั้งนานแล้วนะ เออออกขวาไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละโอเคครับ โอเค ถ้าโดนมันไล่เราก็ เข้าช่องแคบครับ ดีมากดีมาก เดินไป เดินไป ตรงไปเลย เร็ว เร็วอย่ายืนนิ่งดิ โอ้แล้วเดินกลับมาทำไมเนี่ย อุ๊ยอ๋อมัน ออกซ้ายโอเคเดี๋ยวผมเงียบแป๊บนะครับ โอเค โอเคในนี้ครับ อุ๊ยมีล็อกเกอร์ด้วย เยี่ยมไปเลย เผื่อว่ามันวิ่งไล่เรานะครับตอนที่เราแบบว่าได้วาล์วที่2เดี๋ยวนะจะหาดีๆก่อนเผื่อมีแบบว่า เผื่อมีไอ้ไฟฉายเอ้ยถ่านไฟฉายซ่อนอยู่ครับ โอ้ไม่มีเหรอ อุ๊ยเดี๋ยวนะ อุ๊ยอุ๊ยแม่งมา ปิดประตูก่อนโอเค วาวโอเคอันนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย เข้ามาวะเข้ามาไหม เข้ามาปะ รอมันทุบประตูครับ ทำไมมีความรู้สึกว่าจะมาวะ เฮ้ย ได้ยินเสียงนั่นไง แม่งมาครับ แอบตรงนี้ได้ป่าวะ โอเคแอบก่อน ไม่รู้แม่งจะมาหรือเปล่าครับแอบก่อน แอบไว้ก่อนครับ ได้ยินเสียงอะแม่งอยู่หน้าประตูเราเลยมั้งน่ะ อุ้ยเสียงครับ ได้ยินเสียงแบบว่าชัดเจน หรือว่าเอ้ยหรือว่ามันไม่เข้ามาวะ เฮ้ยเสียงแม่งไปแล้วครับ เฮ้ยเสียงแม่งไปแล้วว่ะโอเค เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย โอเค ตรงนี้ครับแล้วเราก็วิ่งไปเลยครับ มาวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจ อ้าวตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ติด โอเค รอช่องแคบ โอเคตอนนี้ก็ ไฟก็ดับเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเราเปิดไอ้นี่แล้วเฮ้ยไปทางไหนวะ แม่งลืม อุ้ยใช่ปะ อุ้ยแหลกกระตุกเลย โคตรดีครับ part นี้แม่งไม่โดนอีคิดแม่งเจอเลยอะ ไม่โดนอีคิดไล่เลย ไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ติดไปหมด โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย อุ้ยโอ้โห What the โอ้โห อยู่ดีก็พุ่งมา ใจกูแทบวายเลยเนี่ย โอเคครับ อุ้ยมีกระป๋องเลยด้วยครับ แล้วก็มีศพ ที่อยากรู้ก็คือมีถ่านไฟฉายหรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า โอเค เฮ้ยทางออกนี่ว่า เราเจอทางออกด้วยไอ้ตรงนี้ลิฟต์ ไอ้ที่อะไรนะไอ้ part ที่แล้วนะที่แม่งพาขึ้นมาครับ โอ้โห เป็นทางออกที่กูไม่อยากออกเหลือเกิน ตอนแรกก็แบบเฮ้ยจะได้ออกแล้วว่ะแล้วแม่งมีเสียงอะไรไม่รู้แบบทำให้กูแบบว่าไม่อยากจะออกไปผจญภัยข้างนอกเลย รู้สึกไม่น่าออกเลยอะ เปิดได้ปะ โอเค อุ้ยมีใยแมงมุมด้วย เฮ้ยขอถ่านไฟฉายสักอัน ไม่ได้หรอไม่ได้หรอไม่มีเลย โคตรงกเลยครับ ไม่มีเหลือแค่3อันโอเค อะไรวะมีแสง โอเคเราต้องออกไปข้างนอก ทำการหา Father Martin นะครับ วิเจอแสง ใช่ปะ ผมว่ามันต้องแบบว่าไม่ง่ายขนาดนั้นอะ ออกมาข้างนอกเลยนะเว้ย เฮ้ย ใครมันนั่งทำอะไรอยู่บน เอาเข้าไม่ได้ โหคีย์ ต้องหาคีย์ในนี้เหรอ โอ้ย จะเจอตัวอะไรวะเนี่ย ไม่น่าง่ายครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าไม่น่าง่ายมีทางเข้าเปล่า เฮ้ย โอเคตรงนี้ปะเฮ้ยตรงนั้นมีแสงครับ แสงอะไรฮะ โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเสียงอะไรไม่รู้ เสียงเหมือนผีเสียงเหมือนผี ในนี้เข้าได้วะ มีอะไรไหมเฮ้ยถ่านไฟฉายเยี่ยม เป็นอะไรที่เยี่ยมยอด มีอะไรไหมเอ้ามีแค่นี้เหรอโอเค อุ้ย เฮ้ยโอ้โห เหมือนจะเห็นพลังงานบางอย่างครับ รู้สึกเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างนะ โอเคเราขึ้นตรงนี้ เอาขวาร้ายซ้ายอัปปีอีกแล้ว เอา ซ้ายไปไม่ได้โอเคไปขวา เอาเดี๋ยว ขวาก็เข้าไม่ได้เหรอ เอาเจอแฟ้ม แล้วเข้าตรงไหนอะ เอ้ยหรือว่าตรงนี้เข้าได้วะล็อกไหมเออเขาล็อกนี่ว่ะ โอเคเราต้องหาทางขึ้นไหม ใช่ไหม โอ้ยมืดว่ะ โคตรน่ากลัว โอ้แล้วไฟเอ้ยแล้วแบตมันจะหมดอีกแล้ว โอเค ตรงนี้มันล็อก ตรงนี้ก็ ล็อกเหมือนกัน ทางไม่ยุ่งไหนวะ อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรอะ โอ้โห เสียงแม่งเหมือนพลังงาน เสียงแม่งเหมือนมีพลังงาน เฮ้ย หาทางเข้าไม่เจอ อยู่ไหนวะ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  โอ้ยเดินวนกลับมาทางเดิมแล้ว หายากจังวะเนี่ย หรือว่าไอ้ตรงนี้มันไม่มีอะไรดิตอนนั้นมาหาแล้วมันก็ไม่มีนี่ มันไม่มีอะไรเลยอะมันมีแต่ถ่านไฟฉายอะ อุ๊ย นี่ไง โอ้โห กูก็หาตั้งนาน โอเค ทำไมตอนนั้นแม่งไม่เห็นวะ โอเค โอเคทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ปิดประตูก่อนจะมีใครวิ่งตามมา โอเคครับ ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้ยโอ้โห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 เจอผีเจอพลังงานเจอพลังงาน โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เจอแค่ฆาตกร กูมาเจอพลังงานด้วย โอ้โห โอ้โห กูต้องมาเจอพลังโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมาเจอพลังงานด้วยเหรอ ไม่ได้มีแค่เนื้อครับ มีมาเป็นแบบ มีมาเป็นควันเป็นวิญญาณด้วยครับ โอ้ย โอ้ย โอเค หาทางไปครับ ทางไหนวะอ๋อโอเค อุ้ย ฝาผ่าครับ โอเค โคตรมืด โอเคกระโดด อุ้ยโอเค โอ้โหไอ้นี่นี่เอง ที่ไอ้นี่นี่เองครับที่มัน โอเค กระโดด อ่ะฮะ อ่ะฮะตรงนี้ไปได้เหรอ เฮ้ยแต่ตรงนี้มันลงข้างล่างได้ไหม โอเคไปทางนี้ครับ ไม่รู้ว่าข้างล่างมันไปได้ไหมนะแต่รู้สึกเหมือนจะมีทางไป แต่ว่าเราจะมาตรงนี้ก่อน อุ้ยโดด โอเค ทางไหนครับ ลงได้เลยปะ โอเค ลงไปข้างล่างโหเจอศพด้วย เอ้าล็อก ตรงนี้ล็อกแล้วให้ไปทางไหนวะ ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้ไหม ลองดู โอเคเข้าได้ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย ตุกเยอะเกินโหลดผีใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยว ตกใจเลย มานอนทำอะไรตรงนี้ครับ โหเต็มเลยว่ะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มีนี่ด้วย โอเคทางเข้า มีศพ มีอีกแล้วเหรอ มันขึ้นทางไหนได้บ้างวะเอ้ยมันเข้าทางไหนได้บ้างวะ ตรงนี้โดนกั้น ตรงนี้ ตรงนี้ลงได้ โอเค อุ๊ยถ่านจะหมด โอ้โห ไปทางไหนวะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โหอีคิดโอ้โหมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอเดี๋ยว เอาแล้ว อุ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้โอ้โหเจอกับมึงข้างนอก แล้วกูเจอกับมึงข้างนอก โอ้โหต้องรีบเลยครับต้องรีบแล้วรีบหาทางเข้า เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้วะเฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้วะโอเค โอเค ขึ้นไป โอเคทางไหนวะ ทางไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ โอเค ไม่รู้ใช่ป่ะนะ อ๋อข้ามรั้วโอเค น่าจะถูกทางนะ เฮ้ยโอ้โหเจ็บ โอเค แดงเลย โอ้โห คือมันเหลือแบตแค่อันเดียวอะ ผมต้องใช้ประหยัดประหยัดมากครับ ถูกทางป่ะเนี่ย โอเคถูกทางครับเฮ้ยโอ้โหโอ้โหคิดโอ้โหคิดโอ้โหดีนะผิดทางดีนะผิดทางอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอเค ไปไหนต่อวะ เข้าได้ไหมไม่ได้โอเค โอ้โหต้องมาโดนไล่อีกเมื่อกี้ อุ้ย เต็มเลยครับเลือด มึงทำอะไรกันวะเนี่ย แป๊บนึงครับโน้ตขึ้น โอเค น้ำสีเลือด แล้วโอ้โหแล้วแบตจะหมด ต้องรีบครับจังหวะนี้ต้องรีบเลย ทางมันอยู่ไหนวะทางนู้นปะ ใช่ไหม อ๋อโอเค ไปเข้าได้ เข้ามาข้างในแล้วก็อุ่นใจนะ แต่กูรู้สึกแบบว่า รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ โอเค ก็ สำหรับ part นี้ก็พักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม